<laughs> อันนี้ที่โปรดของจูด้วยดิที่โปรดของจู
อ๋อ
อืม
น่ารักมากเลยอ่ะ
อ้าวหม่ำนมซะละ หม่ำนมซะละเนี่ยฮะ อนุบาลเด็กคงเนี่ย อืม โตแล้วยังกินนมอยู่เว้ย
Comme ça, vous pourrez imaginer.
อิสมิง กินนมแม่สี่ขวบกินนมแม่นะ อ่ะ
ปกติมันแบบกินแล้วเนาะ
ปกติสอง
ใช่ไหม
สองขวบเขาจะแยกนะ
ใช่ไหม
แต่นี่เราไม่แยกนะ
ดีละ
ตามสบายเธอ <laughs> เธอตามสบาย เอาจนเอี้ย
จูเนียร์อร่อยไหม
<laughs>
จูเนียร์อร่อยไหม
หมดรสชาติแล้ว <laughs> ลูกสาวอยู่อนุบาลสาม
นะ
กินไปกินมาเอี่ย <laughs> พอเลย <laughs> มาถึงเวลากับ
Vous voyez, on voit encore la de sa maman. C'est exceptionnel parce que normalement, il faut plus jusqu'à voilà, jusqu'à l'âge de deux ans. ทำกล้ามเหรอ ท่านว่าทำกล้ามเหรอจะให้
อ่ะโบนสูงโบนสูงไว้โบนสูง
แล้ว
โบนสูงไว้ลูกไว้โบนสูงไว้
ต้องสูงแล้วท่านนะ
เดี๋ยวจะให้กินจะให้กินน้ำอ้อยเลยบนสูงบนสูง
ท่านนะต้องสูงแล้ว
บนสูงไว้ อืม no food no food no friend
ไปไหนเนี่ยไปไหนอ่ะ
อืม แทดไหมไว้แทด <laughs> นี่แต่พี่ปุ้ยแหละไม่ยอมไปไหนนะพี่ปุ้ยชอบเล่นดิน พี่ปุ้ย พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยนี่เล่นดินตลอดพี่ปุ้ยเนี่ย
ปุ้ยไม่ชอบกินเนี่ย
เนี่ย โอ้ย พูดหน่อยไม่ได้น่าจะไปแล้วเนี่ยเอ้า ไป ไปไป ฮัลโหล คนสวย อ่าอยู่ดูพี่จู วันนี้เราจะไหลตกเขาแล้ววันนี้วันนี้ตกเขาแน่วันนี้ วันนี้ตกเขาแน่เนี่ย เด็กอ้วนเนี่ย เด็กอ้วนนี่ตกเขาแน่วันนี้ อืม เอ้า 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 โอ้โห โอ้โห ก็ทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยโอ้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 ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอา เอา ตกเขาแน่วันนี้ ตกเขาแน่วันนี้ ตกเขาแน่วันนี้เอา เอาเอาโอ้ อย่านะลูกอย่านะตกเขามันเป็นเด็กนะ ถ้าถ้าถ้ามันลื่นขึ้นเขาเนี่ยตกแน่เนาะ เห็นว่าปีนั้น บึ๊บแล้วคุณนะ ที่ที่ของหนู ใต้ต้นมะม่วงป่านะครับเนี่ย มะม่วงป่าสุก เขาจะพากันมา ยืนเก็บกินตรงนี้แหละครับ ทุกวันทุกวัน วันไหนได้ออกมาหนูก็จะมากินมะม่วงป่าสุก หวานมากเลยคุณปู่ หวานมากหวานมาก หวานมากเลย มะม่วงป่านี่มันหวาน
ก็นี่เราไม่ได้มากินมะม่วงเนี่ย
ครับมะม่วงป่ามันสุกนะครับ
นะ ปลูกกล้วยแหละมันจะได้กินกล้วยอ่ะ
กล้วยข้างบนเพียบ กินกินไม่หวานไม่ไหว
ก็ปลูก เหรอกินไม่ไหวไม่ไหวทำไม
ค่ายนี้ไม่ต้องห่วงอาหารเยอะ
อาหารเยอะเนาะ
<laughs>
อ่ะปลาเต้าก็ถูกเนาะ
บักเต้าก็ถูกอ่ะ
มะม่วงก็ถูกเนาะ
ป๋าทองเนี่ยขนมารถหกล้อเลยต้องมาจากบนดอย
เออ ใช่ไหม เออ
ป๋าทองใจดี เออ
อันนั้นมันกินนะไอ้อันนั้นมันกิน
เออกินครับเปลือกนะเป็นยาท้องนะบอกฝรั่งเลย มันเป็นยาท้อง
Les médicaments, c'est les les hein, ils mangent c'est leurs médicaments.
โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง ChangFamily น้องจูเนียร์นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Il y a le sac, il y a à manger. Hein.